สวัสดีค่ะ ช่องแผ่นดินเกษตรค่ะ วันนี้เรามาติดตามผล แปลงที่เทราดและก็แบบปูผ้ายางนะคะ อันนี้เป็นแปลงแบบเทราดนะคะกำลังเริ่มจับเม็ดค่ะ บางอันก็เป็นดอกเล็กๆแล้วนะคะ แต่รู้สึกว่าแปลงจะแห้งไปหน่อย เดี๋ยววันนี้เรามาเพิ่มความชุ่มชื้นในแปลงเห็ดกันนะคะ วิธีการก็คือเปิดแปลงเห็ดให้อากาศภายนอกกับภายในเท่ากันก่อนนะคะ แล้วค่อยฉีดพ่นน้ำโดยเครื่องฉีดน้ำเป็นฝอยๆนะคะ ฉีดให้ห่างจากดอกเห็ด แต่ว่าให้ละอองฝอยเข้าไปในแปลงเห็ดก็พอนะคะ อย่าไปฉีดพ่นโดยตรงเพราะจะทำให้เห็ดยุบได้ นี่คือเห็ดหลังจากที่เราฉีดพ่นน้ำ1วันแล้วนะคะ เห็ดเขาก็จะเริ่มโตแล้วก็ไม่ยุบ เพราะว่าเราเอาเฉพาะฝอยละอองน้ำเข้าไปนะคะ อย่าไปจี้ใส่ดอกเห็ดโดยตรง ถ้าไปจี้ใส่ดอกเห็ดโดยตรง เห็ดจะยุบค่ะ ดอกเล็กๆก็เริ่มโตแล้วนะคะต่อไปเราจะไปดูแบบปูผ้ายางกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แบบปูผ้ายางก็กำลังจับเม็ดเหมือนกันนะคะ แต่จะช้ากว่าแบบเทราด เพราะว่าแบบเทราดนี่ดอกจะเริ่มโตแล้ว แต่ว่าแบบปูผ้ายางเพิ่งจับเป็นเม็ดเล็กๆแปลงนี้ก็รู้สึกว่าหน้าแปลงจะแห้งเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาให้น้ำในแปลงเห็ดกันค่ะ วิธีการก็เหมือนเดิมนะคะ เปิดให้อากาศภายนอกกับภายในเท่ากันนะคะ แล้วก็เอาเครื่องพ่นน้ำมาพ่นใส่นะคะ ให้เครื่องพ่นอยู่ห่างๆ ให้เข้าไปเฉพาะน้ำละอองฝอยๆนะคะ ถ้าเราไปจี้โดยตรงดอกเห็ดจะยุบได้ค่ะ พ่นให้ทั่วแปลงเห็ดนะคะ ตรงไหนที่รู้สึกว่าแห้งมากก็ พ่นให้ นานกว่าที่อื่นหน่อยนะคะ เอารอบเดียวพอค่ะ ไม่ต้องเยอะ เพราะว่าถ้าเยอะ เดี๋ยว มันจะเน่านะคะ นี่ก็เป็นภาพหลังจากพ่นน้ำ1วันนะคะ เห็ดก็จะเริ่มโต ดอกเล็กๆก็จะเริ่มโตขึ้นมานะคะ ก็ให้เพื่อนๆไปเลือกทำดูนะคะ ว่าชอบแบบไหนนะคะ แบบอัดบล็อก แบบเทราด หรือว่าแบบปูผ้ายาง แต่ ที่ทำมาแบบอัดบล็อก ได้ผลผลิตเยอะสุดเลยค่ะ แล้วก็เป็นนานสุดดูแลง่าย กว่าแบบอื่นนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ติดตาม ใครที่ยังไม่ติดตามก็ฝาก กดติดตามและก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ